ปัญหาถนนพังมีอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บัวใหญ่นครราชสีมาไปดูสภาพถนนกันหน่อยเพราะบอกว่าพังจากรถบรรทุกค่ะ Facebook บัวใหญ่นิวส์นะคะมีการโพสต์คลิปในขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาจุดบริการบัวใหญ่คือเขามีการโพสต์กันไปว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตกหลุมอย่างเงี้ยแล้วในมุมนึงนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูค่ะพบว่าถนนสายนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทสายบ้านคาตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เหมือนกับมันเป็นสูงเป็นเนินขึ้นมาแบบนี้เหมือนลูกระนาดเลยแล้วถนนสายนี้ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงกลางคืนอันตรายนะ
ครับ โอ้โฮ ครับ อันตรายเนาะ ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่า
อืม
มีชาวบ้านเนี่ยนะครับใช้ถนนเส้นทางนี้เนี่ยจำนวนมากเลยนะครับพี่จอยครับ
ค่ะ
แม้ว่าถนนนี้จะพังอย่างหนักโดยเฉพาะที่เป็นช่วงโค้งเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยชาวบ้านบอกว่าถนนเนี่ยพังมานานแล้วและอย่างที่บอกไปคือสาเหตุมาจากรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินเข้ามาใช้เส้นทางครับจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมถนนให้หน่อยนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ถนนอย่างปลอดภัยและที่สำคัญคืออยากให้มีการเข้มงวดโดยเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายครับพี่จอยครับที่รถบรรทุกเนี่ยเข้ามาบรรทุกน้ำหนักเกินอย่างจริงจังด้วยเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกอะชาวบ้านเขาเดือดร้อนไงพี่จอยเขาแบบไม่รู้จะทำยังไงเนาะที่สำคัญคือ
เอา อืม อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม คุณผู้ชม ถ้าสังเกตดูดีๆตรงจุดที่มันมีปัญหาเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเคยได้รับการแก้ไขมาบ้างแล้วแต่ก็ยังเป็นจุดเดิมที่เกิดปัญหาอยู่เพราะฉะนั้น
อ่า ครับ ซ้ำซาก
ใช่
อืม
จะแก้ปัญหายังไงให้มันเป็นรูปธรรมก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่ด้วยเพราะว่าชาวบ้านประสบอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ